พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ nontoygame มาครับ วันนี้นะครับผมรีวิวบ้านที่อัปเดตใหม่ครับ เออใช่ป่ะเพื่อน เออ เครื่องผมน่าจะแหลกหยุดแหลกดิ เออผมไม่ไหวแล้วอ่ะคือเครื่องผมมันแหลกไง ผมเล่นผ่าน iPhone นะครับผมต้องขออภัยด้วย เออใช่ วันนี้ครับผมจะมารีวิวบ้านอัปเดตใหม่ ที่ชื่อว่า เออ สมองสมองผมคิดสั้นต้องขออภัยไว้นะครับ อ่า วันนี้ครับผมจะว้าไปที่ ที่หน้านานนะครับ เออใช่หน้านาน คุณแม่ก็เป็นแบบเนี้ย เออเนี่ยครับ ขอหลังนี่เลย เออรู้สึกว่ามีผู้หญิงมา มาอู้ วันนี้รู้สึกว่ามีผู้หญิงมามีการบ้างเลยนะเนี่ย อ่าเนี่ยครับ ขอให้บ้านโชว์ผมให้เลย อู้ อืม อืม ผู้หญิง อ้าวผู้หญิงหายแล้ว เออใคร ใครที่ไม่รู้ว่าครับว่าผู้หญิงตอบอะไรช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าไม่มีใครกดไลค์เลย อ่าเนี่ยครับ มารีวิวบ้านอัปเดตใหม่ เออสมองผมคิดสั้นเนี่ย เนี่ยครับคือบ้านอัปเดตใหม่ครับเนี่ยครับผมชี้อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับจะมีสองแบบด้วยกันนะครับบ้านหลัง แรกแรกก็จะเป็นบ้าน ตื่นนะครับบ้านของอันแรกก็จะเป็นบ้าน ยังไม่ตื่นนะครับเออ เออใช่อ่าเราไปกดซื้อกะ ใช่ ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับอ่าผมจะมาซื้อบ้านหลังนี้เลย กด นี่นะครับจะเป็นบ้านที่ โคตรกาก จะเป็นบ้านที่โคตรกากเลยอ่าเป็นบ้านที่ไม่ตื่นนะครับอ่า นี่ครับมันให้ อืมให้อะไรเนาะ อ๋อเนี่ยครับจะเป็นการปิดประตูนะครับปิดประตูไม่มีใครเข้าบ้านเลย ถ้าเกิดมีคนขโมยของนะผมปั๊มด้วยประตูเลย อ่านี่ นี่นะคะคือจะเป็นบ้านที่มี บ้านแบบ แบบอืม ผมอาทีต้องขออภัยนะครับจะเป็นบ้านแบบ ใต้น้ำนะจะเป็นบ้านแบบ ที่เหมือนว่าเหมือน เหมือนเรือดำน้ำอ่ะเออ เออใช่ครับมันเหมือนมากเหมือนเรือดำน้ำเลยเนี่ยครับจะไปสามารถปิดประตูได้ด้วยนะ เนี่ยปิดประตูได้เลย เออโคตรอัจฉริยะ นะเนี่ยครับมันมีให้เราขับเรือด้วย เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันนะครับ อ่านี่ จะเป็นบ้านหลังแรกนะคะที่เป็นเหมือน เหมือนเรือดำน้ำอ่ะ เนี่ยครับมันมีให้เราครับเปิดกระสุนด้วย ให้ดู มันรู้สึกว่าผมกดมัน มันจะ มันจะนี้ไหมครับอืมมันไม่ได้ โอ้ นี่ทำได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอย่างนี้อ่ะ คือ คือแบบทำไมมีแน่ มีแต่มีคนไม่กดไลค์ผมเลย แปลกจังเพราะว่า ว่ามันไม่มีใครคอมเมนต์กดไลค์ใน ฝากกดไลค์ไว้นะและได้เป็นกำลังใจให้ ด้วยกับผมนะครับ อ่าเราไปดูแบบที่สองกันเลย อันนี้ครับนี่จะเป็นที่มี โต๊ะผู้คุมเรือครับนี่จะเป็นนี่จะมีที่จะมีนี่ด้วยสมุดครับ ใช่ ใครมีเสียงไอต้องขออภัยไว้นะคะ เพราะว่าผม ผมผมสำลักผมสำลักคอเลย เออ ที่เขาจะเป็น ให้เสียงกระซีดน้ำลายก็ขออภัยไว้นะครับนี่ครับ ผมกดแล้วนะ อืม อืมมันดูแปลกๆยังไง อันนี้นะคะเขาจะเป็น ผู้คุม อันนี้เขาจะเป็น อันนี้ครับ นี่เครื่องใช้นาเรือ เออ ใครอ่านผิด ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ อย่างที่จะเป็นบันไดอะครับ เอาไว้คนสำหรับคนที่หนีไง นี่จะเป็นที่นอนนะครับผมเจอที่นอนแล้ว นี่จะเป็น ที่เก็บกล่องครับ เออ ดูก่อน มีใครเข้ามา ดูฝั่งนี้ นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราไปข้างนอกกันดีกว่า ไปจบคลิป ไปจบคลิปด้วยกัน ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมรีวิวบ้านแบบ บ้านเรือดำน้ำนะ เนี่ยครับ จะเป็นบ้านเรือดำน้ำครับ นี่ใต้น้ำก็จะเป็นมีเรือดำน้ำอยู่แต่ว่าทรายบังอยู่ เออใช่ครับ ก็สำหรับเพียงเท่านี้นะคะ ผมมารีวิวแค่นี้นะ หรือว่าถ้าใครคุณอยากจะซื้อบ้านหลังที่เป็นเสีย Robux อ่ะเออ เนี่ยครับ เข้า อืม ก็เข้าไปที่ บ้านบ้านตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยผมชี้อยู่เนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ สำหรับ สำหรับคนที่มี Robux จ่าย Robux จ่ายตรงนี้ครับ นี่จ่ายบ้านเทพเนี่ย บ้านตื่นนะครับ บ้านตื่น ก็ผมไม่มี Robux นะ เดี๋ยวแม่เขาจะตีเอา เออสำหรับคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไปพี่ เพื่อไป ไม่รู้อ่ะ ผมอายเฟซต้องขออภัยไว้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ที่ห้องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ไว้นะ ถ้าไม่กดไลค์ผมโกรธนะ เออไม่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 ห้ามพูดกับน้องแบบนั้นเดี๋ยวน้องเขาจะเสีย เวลาการไม่กดไลค์กว่า เออครับ อีกสี่ สี่ <coughs> โอ้ เอาเป็นว่าที่ห้องนี้ดีกว่า ใครมีเสียงไอเสียงสตีฟน้ำลายก็ขอประภัยไว้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นะครับ